โทมิน เฟิร์สกูสายซื้อ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวฟัก
อ๋อ
ไปให้มันแล้วแล้วไปเฮีย
มาวิศวะคอม
What the fuck
อะไรไอ้เหี้ยจะนอนตอนไหนเนี่ยกูจะนอนอ๋อ กูจะนอนละ
Op 4 neutralized.
ติด
Caveira second floor.
กาวอะไรเนี่ย I think โอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเล็งไข่เดี๋ยววันนี้เหี้ยครึ่งหลอด Reloading, cover me. อธิบาย half
Disabling electronics.
เจ็บตายอธิบาย half นัดอยู่ yellow yellow yellow
One Op 4
เออ
Ace outside. Nice.
It was a drop.
Smoke, smoke, don't pick, don't pick.
Loading new magazine.
Op 4 last
Unit.
กูเคลียร์กล้องฝั่งนี้แล้ว
ตองแป๊บนึงตอง
Oh my god, this stupid.
ใส่สนุก
เออ
Op 4 eliminated. Down to
ห้องน้ำเลย
โจ๊กโดน
Op 4 eliminated. Mission successful.
กูโดนสโมกน็อกอีกเหี้ย
Diffuser. The diffuser has been secured.
เอส
The diffuser.
สนับสนุนให้คนได้ดีอ่ะกูไม่อิจฉา
Enemy controlled area. Leave now.
พูดให้กูฟังว่ามึงอะอาการตามตายอยู่
Op 4 eliminated. Mission.
How to คนดูสตอรี่เยอะครับ
แอด
โมลิเดต โมลิเดต
มันออกเลยปะ เข้าแล้วเหรอมันเข้าแล้วเหรอ
อะไรบูแรก จะมานอแมสเกลียดไอ้สัส Window connector
Op 4 located a bomb. Protect it.
ดอกหิน ไปตองตรงกลาง มุมมือยิงได้ หน้าต่างเปิดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วหน้าต่างคู่อะ
ไม่ต้องกูหรอก เดี๋ยวมึงตาย Careful window connector.
Swapping mag! Swapping mag!
ก็บอก
Still rappelling? No man.
Swapping mag!
เสียงเหมือนคนไทยเลย Nice one.
Op 4, last operator standing.
Still rappelling. Still rappelling.
กัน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 